ช่วยด้วย
เชี่ย รอยอะไรวะเนี่ย
จริงเหรอวะ
จริงนะหมิว กูเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ กูฝันอย่างนี้มาหลายคืนแล้วด้วย กูรู้สึกเหมือนกับว่า มันกำลังมีคนตามกูอยู่จริงๆนะมึง
กูว่ามึงอาจจะเครียดจากงานที่อาจารย์สั่งแล้วเก็บมานอนฝันร้ายเองหรือเปล่าวะ
แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่ฝันละปัน แล้วถ้าไอ้มันตามกูอยู่เป็นผีล่ะ ขนาดตอนเนี้ยกูก็กลัวไปหมดแล้วนะเว้ย แล้วถ้าในฝันกูหนีไม่ทันแล้วกูไม่สะดุ้งตื่นอีกอะแล้ว
อิงมึงใจเย็นๆงั้นเอางี้เดี๋ยวคืนนี้พวกกูสองคนอ่ะจะไปนอนเป็นเพื่อนมึงเองถ้าเกิดว่ามึงฝันร้ายอีกอ่ะเดี๋ยวกูปลุกมึงเอง
แต่ว่า
โอเค ถ้ามึงคิดว่าเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่ฝัน พวกกูจะช่วยมึงเอง แต่มึงต้องมั่นใจนะว่าไม่ได้เกิดจากความเครียดหรืออะไร
ใช่ มึงไม่ต้องกังวลมึงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกกูอะดูแลมึงเอง
มึงนอนเถอะ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวพวกกูจะปลุกมึงเอง
นอน อย่า อย่าเข้ามา อย่า อย่าเข้ามา
ช่วยด้วย
อย่าเข้ามา อย่า
อิง
อย่าเข้ามา
อิง
อย่าเข้ามา
มึงฝันอะไรแล้วเหรอวะ
ไม่ใช่แค่ฝัน กูเห็นมันชัดขึ้น มันเป็นผู้หญิง แล้วมันก็ขอให้กูช่วยว่ะ
ผู้หญิง แล้วรอบนี้มึงเห็นหน้ามันชัดปะ
ชัดกว่าเดิม แต่ที่น่ากลัวก็คือ ครั้งนี้กูรู้สึกถึงว่า มันไม่ใช่แค่ฝันแล้วอะ
หมายความว่าไง
กูว่ามันไม่ใช่แค่ฝันแล้วว่ะ
อิง มึงแน่ใจใช่ไหมว่าไม่ได้ไปโดนอะไรมา
มึงจะบอกว่ากูโกหกเหรอ กูรู้สึกจริงๆนะเว้ย กูก็นอนอยู่นี่ตลอด พอตื่นมากูก็มีรอยเชี่ยนี่เต็มตัว
เชี่ย แม่งเย็นมากว่ะ
กูว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติแล้ววะ ถ้าความฝันของมึงมันส่งผลต่อร่างกายของมึง ถ้ามึงหลับไปอีกมันจะเป็นยังไง
กูว่ามึงต้องหาอะไรป้องกันตัวเองแล้วว่ะอิง
ยังไงวะ
ก็อย่างเช่นมึงต้องรู้ก่อนว่าไอ้ที่ตามมึงอ่ะมันเป็นใครแล้วมันต้องการอะไรจากมึง
จริง ถ้ามึงบอกว่ามันเป็นผู้หญิง ก็อาจจะเป็นวิญญาณของใครสักคนที่ตายไปแล้วก็ได้ มึงลองนึกดูดีๆ ว่าช่วงนี้มึงไปเจออะไรแปลกๆมาหรือเปล่า
ห้องคอมตึกคณะมนุษย์
อะไรนะ
อะไรนะ
โอ้ยมาทำงานอีกแล้วกูอยู่คณะบ่อยยิ่งกว่าหอกูอีก
ถูก
เออทำทำไปน่ะเดี๋ยวมันก็จบ
เนี่ยมาทำงานก็ไม่มีอะไรดี อุปกรณ์ก็พัง นู่นก็พัง นี่ก็พัง กล้องวงจรปิดก็ยังมาพัง
เชี่ย พวกมึงเห็นหรือว่าได้ยินอะไรปะวะ
ได้ยินดีวะ ได้ยินเสียงมึงอะพูดอะไรอยู่นั่นแหละ
โอ้กูก็กำลังซีเรียสอยู่
ที่กินกับนมตอนเช้าปะ
นี่มันซีเรียล
เออเออมึงที่มึงถามอะหรือว่าจะเป็นเรื่องนั้นวะ
เรื่องอะไรวะ
ก็ห้องข้างๆมึงอะเขามีเรื่องเล่าไม่กี่เดือนก่อนอะมีคนมาทำงานตามปกตินี่แหละ แต่พอเข้าไปในห้องอะเขาเจอศพนักศึกษานอนตายอยู่ในห้องอะมึง
เชี่ย
ของมึง fake news เปล่าที่กูได้ยินมาคือมีคนเจอศพในห้องน้ำไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ห้องคอมจริงๆ
ห้องน้ำค่ะ อย่ามาแต่ง
เอาอีนางนี่ กูก็ยังว่าอยู่ห้องคอม
ห้องน้ำค่ะ
ห้องคอมจ้ะ
ห้องน้ำ
ห้องคอมจ้า
โอ้ย พวกมึงจะเถียงกันตอนกูอยู่หน้าห้องทำไมเนี่ยไอ้เนยไอ้พาว
เออ มันก็แค่เรื่องเล่าอ่ะมึง ไปเหอะกูหิว
แต่ว่ากูสัมผัสได้จริงๆนะเว้ย
สัมผัสอะไรวะ
สัมผัสได้ว่ากูหิวนี่แหละ
มึงนี่เนาะกวนตีนกูไม่หยุดเลยนะ
เออ ไปเหอะกูหิว
เออเออ เออไปได้แหละ
ไม่ห้องคอม
ห้องน้ำห้องของห้องน้ำ ห้องน้ำ
เมื่ออาทิตย์ก่อนกูกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งไปทำงานที่ห้องคอมตึกเก่าคณะมนุษย์ เพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงสอบแล้วงานมันต้องใช้คอม พวกกูก็เลยหาที่ทำงานเงียบๆกัน
แล้วมึงได้ทำอะไรแปลกๆที่นั่นหรือเปล่าวะ
มันมีห้องห้องหนึ่ง ที่อยู่ชั้นสองมีป้ายเขียนหน้าห้องว่าห้ามเข้า แต่ตอนที่พวกกูเดินผ่านกูได้ยินเสียงแอร์ดังแปลกๆจากข้างในเหมือนมีคนอยู่
แล้วมึงได้เข้าไปปะ
ไม่ได้เข้า แต่ ตอนนั้นกูยืนอยู่หน้าห้องมีเสียงกระซิบเบาๆจากข้างใน ว่าช่วยด้วย กูก็แนบหูฟังแล้วจู่ๆประตูแม่งก็เปิดเองอะ
เชี่ย แล้วมึงทำไงต่อ
กูก็ถอยสิวะแต่ในจังหวะที่กูกำลังจะหันหลังกลับอะ กูก็ได้ยินเสียงฝีเท้าจากข้างหลังแล้วก็เสียงหัวเราะแว่วๆแต่ไม่มีใครได้ยินอะไรเลยนอกจากกู
กูว่ามึงต้องเจออะไรแปลกๆเข้าแล้วว่ะ
แล้วกูต้องทำยังไงวะ กูไม่อยากเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
กูว่ามึงต้องกลับไปที่นั่นว่ะ
กลับไป มึงจะบ้าเหรอ มึงก็เห็นรอยบนแขนกูแล้ว แล้วถ้ามันจับกูแรงกูเนี้ยหรือพากูไปที่อื่นอ่ะ
แล้วมึงมีทางเลือกอื่นหรือวะอิง มึงจะปล่อยให้มันตามไปเรื่อยๆ จนพามึงไปจริงๆ หรือมึง จะกลับไปหาคำตอบและแก้ไขเรื่องนี้ด้วยกัน
แล้วถ้าพวกมึงไปกับกูล่ะ
ได้ดิเดี๋ยวพวกกูไปกับมึง
คืนนี้เราจะกลับไปที่ห้องคอมตึกคณะมนุษย์กัน กูรู้สึกไม่ดีเลยว่ะ
มึงไม่ต้องกลัว มันคงไม่ใช่ห้องนั้นหรอก
นั่นใครอ่ะ
มึงจับกูไม่ได้เหรอ มีคนอยู่ข้างนอกไหม
ไม่ มึงอยู่ในนั้นไปเถอะจะได้ชิน
ปล่อยกูออกไป กูขอร้อง กูกลัวความมืดปล่อยกูออกไปเถอะ
ได้ข่าวว่ามึงกลัวผีไม่ใช่หรอ
สนุกดีว่ะ อยู่ในนั้นไปก่อนละกันกูจะจับเวลา ไม่กูพอใจเมื่อไหร่ จะกลับมาเปิดให้
ไปหมิวกลับมาก่อน กูขอร้อง
เฮ้ยมึงตกใจจริงดิ
แม่งโคตรตลกเลยอ่ะ ดูหน้าแม่งดิ ซีดไปหมดแล้ว
กูบอกแล้วว่าแม่งกลัว
เอาหน้า
พวกมึงไม่อะไรดีวะ
เฮ้ยมึงอย่าร้องไห้ดิ กูแค่แกล้งเล่นเอง
กูไม่ตลกด้วยไง
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
กูไม่ได้ทำ มันเป็นอุบัติเหตุ ลากศพไม้ไปซ่อน
แต่ว่า
ไม่มีแต่ มันคืออุบัติเหตุ กูไม่พูด มึงไม่พูด ไม่มีใครรู้
อิง อิง มึงเป็นอะไรไปวะ
พวกมึง รู้จักคนชื่อไมค์ไหมวะ
พวกกูจะรู้จักคนชื่อไม้ได้ไง มึงพูดอะไรเนี่ยอิง
แต่เขาบอกกู บอกกูทุกอย่าง ทุกอย่างที่พวกมึงทำอ่ะ
มึงพูดอะไรอีกพวกกูทำอะไร
ก็พวกมึง ปล่อย
ปัน มึงทำอะไรวะ
ก็ในเมื่อมันรู้เรื่องของพวกเราแล้ว ก็ให้มันตายตามมันตรงนี้แหละ
ไปมิว
ไม่
จำเราไม่ได้เหรอ มึงฆ่ากูทำไม
ไม่ กูขอโทษ พวกกูขอโทษ
ขอโทษเหรอ ขอโทษตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว พวกมึงต้องตายไปกับกู
ไม่ พวกเขาทำผิดจริง แต่การฆ่าพวกเขาสองคน ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นหรอก
ไม่ดีขึ้นงั้นเหรอ แล้วกูควรทำยังไง ทุกคนลืมกู แม้แต่ครอบครัวกูยังคิดว่ากูหนีออกจากบ้าน ในขณะที่กูต้องตายและไม่มีใครสนใจ พวกมันสองคนกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มายา
ไม่ต้องมาเสือก มิวมึงดูเพื่อนรักของกูสิมันวิ่งหนีไปโดยไม่สนใจมึงเลยสักนิดทีนี้มึงเข้าใจความรู้สึกของกูหรือยังฮะ
ไม่ กูขอโทษ กูรู้ กูเลว กูไม่น่าทำแบบนั้น
มึงจะหนีไปไหน
กูกูขอโทษกูจะไปบอกคำสอนกูจะไปบอกทุกคนกูจะไปบอกขอโทษ
ขอให้ไปดีนะ